ในตัวอย่างตอนที่ 88 ของสำนักถังเลิศภพจบแดน มีการเปิดเผยกระบวนการที่ทำให้ Tang Ya กลายเป็นสีดำ ชายคนหนึ่งสังหารสำนักเลือดเหล็กเพื่อแก้แค้นและกลืนกินทั้งสำนัก ในฐานะหัวหน้าของสำนักถัง พรสวรรค์ของ Tang Ya ไม่ได้โดดเด่น ก่อนที่เธอจะกลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่ชั่วร้าย เธอได้ครอบครองวิญญาณยุทธการต่อสู้ของย่าเงินคามที่ไร้ประโยชน์ แต่เธอได้ปลุกพลังการกลืนกินโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้ย่าเงินคามพัฒนาไปสู่ย่าเงินคามสีน้ำเงินเข้ม ความแข็งแกร่งของ Tang Ya เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากการกลืนกินอย่างต่อเนื่อง ในเวลานั้น Tang Ya อยู่ในระดับของปรมาจารย์วิญญาณที่ระดับ 40 แล้ว เธอตัดสินใจที่จะมาที่เมืองเทียนโตเพียงลำพัง เพื่อสร้างสำนักถังขึ้นมาใหม่ในแอนิเมชันดังเดิม แต่ตอนนี้ Tang Ya ปรากฏตัวอีกครั้ง ในการแข่งขันการต่อสู้วิญญาณกับเป้ยเป้ยในช่วงสงคราม ประสบการณ์ของ Tang Ya ในการเป็นคนผิวดำนั้นถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ หลังจากมาถึงเมืองเทียนโตแล้ว Tang Ya ก็เตรียมที่จะสร้างสำนักถังขึ้นมาใหม่ในเมืองเทียนโต อย่างไรก็ตาม Tang Ya ก็ถูกปราบปรามทุกที่ ที่นี่แม้แต่เพื่อนเก่าของเธอในสำนักถังและเพื่อนของพ่อแม่เธอก็ไม่เต็มใจที่จะช่วย Tang Ya เพียง1 เดือน หลังจากมาถึงเมืองเทียนโตแล้ว Tang Ya ก็ตระหนักว่ามันยากแค่ไหนในการสร้างสำนักถังขึ้นมาใหม่ ในขนาดนี้ Tang Ya ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป และมาที่สถานที่เก่าของสำนักถังเพียงลำพัง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแก้แค้น ตอนนี้สถานที่แห่งนี้ถูกครอบครองโดยสำนักเลือดเหล็กแล้ว แผ่นโลหะของสำนักถังก็ถูกแทนที่ด้วยสำนักเลือดเหล็ก สำนักนี้เป็นเพียงสำนักเล็กๆที่ไม่เป็นที่นิยม ทั้งสำนักมีเพียง 200 คนเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นสำนักเลือดเหล็กก็สามารถกวาดล้างสำนักถังไปได้ มันนานแค่ไหน ในเวลานั้น ในตัวอย่างเราสามารถเห็น Tang Ya ถือกล่องไปที่สำนักเลือดเหล็กเพียงลำพัง ด้วยความโกรธ Tang Ya บอกว่าเธอมาที่นี่เพื่อทวงหนี้ และเปิดใช้งานวิญญาณยุทธย่าเงินคามสีน้ำเงินเข้มของเธอ และทุบแผ่นจารึกของสำนักเลือดเหล็กด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว จากนั้นวงแหวนวิญญาณทั้งสี่ก็สว่างขึ้นบนร่างของ Tang Ya และย่าเงินคามสีน้ำเงินเข้ม สีม่วง2ตัวก็เหมือนกับงูหลามที่อันตรายถึงชีวิต ทำให้สาวกของสำนักเลือดเหล็กทั้งสองคนกลายเป็นเนื้อกระดาษทันที Tang Ya ดูดซับเลือดแล้ว และตะโกนชื่อของเทียลี่ และรีบวิ่งไปที่ลานด้านหน้าของสำนักถัง ผู้นำสำนักรุ่นเยาว์เข้ามาสนับสนุนเขา ย้อนกลับไปในตอนนั้น เขาติดตามพ่อของเขาเพื่อบุกโจมตีสำนักถัง ในตอนกลางคืนหญ้าเงินคำสีน้ำเงิน กลายเป็นกลวยแหลมคม สังหาร และทำลายสาวกของสำนักเลือดเหล็กนับไม่ถ้วนในทันที พวกเขาอ่อนแอตรงหน้า Tang Ya ไม่เพียงแต่คมเท่านั้น แต่ยังดูดซับเลือดได้อีกด้วย ความแข็งแกร่งและพลังวิญญาณของเธอเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ในเวลานี้เทยลี่และผู้เฒ่าสองคนรีบวิ่งไป Tang Ya โยนตะข่ายแมงมุมออกมา และคนอื่นๆไม่สามารถรอให้พวกเขารีบเร่งออกไปได้ เทยลี่โกรธเคือง และกลายเป็นหมียักษ์สูง 2 เมตรถึง 5 เมตร เขาไม่กลัวที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับวิญญาณที่ 4 ทักษะ แสงสีม่วงแดง แผ่กระจายออกไป ราวกับคลื่นยักษ์จากหญ้าเงินคามสีน้ำเงินเข้ม ราชาแห่งวิญญาณทั้งสอง ได้รับบาดเจ็บสาหัสในทันที และความมีชีวิตชีวาของพวกมันก็ถูกกลืนกินอย่างบ้าคลั่ง แต่ภายใต้การโจมตีของหญ้าเงินคามสีน้ำเงินเข้ม เธอก็กดดันเข้ามาใกล้ Tang Ya ในช่วงเวลาสำคัญ เมื่อเธอคิดว่าเธอจะตาย ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายในเสื้อคลุมสีดำ เมื่อปรากฏว่าเทยลี่ถูกควบคุมอย่างง่ายดาย Tang Ya ได้เปิดใช้งานความสามารถในการกลืนกินของเธอ และกลืนกินร่างกายของเทยลี่เข้าไป ในที่สุด Tang Ya ก็ต้องแก้แค้น ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ